อ อ อ อรัก องาม องามเอ๋ยงามเฮ้อ ตั้งต้นรำทาประถม ถัดมางามเฮ่อพระพรหมแก้วข้าเอ๋ยสีหน้าถัดมาพระพรหมพระพรหมสีหน้าวาถัดมา งามเฮ่อพระพรหมแก้วข้าเอ๋ยสีหน้าพระพรหมสีหน้า และรำเป็นท่าสอดซอย ร้อยให้เป็นพวงมาลา รำท่าอีโยน โยนชาแก้วข้าเอ๋ยให้น้องนอนอีโยนโยนชาโยนชาให้น้องนอนรำท่าอีโยน โยนชาแก้วข้าเอ๋ยให้น้องนอน โยนชาให้น้องนอน แล้วรำเป็นท่าพาลา พาลาเพียงไล ถ้าผิดสมัยรวมเรียงแก้วข้าเอ๋ยเคียงม่อนผิดสมัยรวมเรียงรวมเรียงเคียงม่อนถ้าผิดสมัยรวมเรียงแก้วข้าเอ๋ยเคียงม่อนรวมเรียงเคียงม่อน แล้วรำเป็นท่าให้ต่างกัน นี่แหละรำท่าให้ต่างกัน แล้วมาหันหายเป็นมอน นี่แลหันหายเป็นมอน รำท่ามรคาแขกเต้าแก้วข้าเอ๋ยเป็นข้าวรังมรคาแขกเต้าแขกเต้าเป็นข้าวรังรำท่ามรคาแขกเต้าแก้วข้าเอ๋ยเป็นข้าวรังแขกเต้าเป็นข้าวรัง รำท่าชูชายนาดกลาย นาดกลายจะเข้าในวัง รำท่ามังกรเลี้ยวห้าแก้วข้าเอ๋ยมัคคารินมังกรเลี้ยวห้าเลี้ยวห้ามัคคารินรำท่ามังกร เลี้ยวห้าแก้วข้าเอ๋ยมัคคารินเลี้ยวห้ามัคคาริน รำท่าขี้นอนฟ้อนรำ ฟ้อนรำเทียบท่า รำท่าพระรามรามาแก้วข้าเอ๋ยนักสอนศิลป์พระรามรามารามานักสอนศิลป์รำท่าพระรามรามาแก้วข้าเอ๋ยนักสอนศิลป์รามานักสอนศิลป์ รำท่ามัจฉาว่ายมา ว่ายมาในวาริน ดูหลงใหลไปสิ้นแก้วข้าเอ๋ยงามโสภาหลงใหลไปสิ้นไปสิ้นงามโสภาดูหลงใหลไปสิ้นแก้วข้าเอ๋ยงามโสภาไปสิ้นงามโสภา รำท่าสิงโตมันเล่นหาง รำท่ากวางมันโยนตัว นี่แหละท่ากวางมันโยนตัว แล้วคอยรำยั่วเอาแป้งแก้วข้าเอ๋ยมาพัดหน้ารำยั่วเอาแป้งเอาแป้งมาพัดหน้าแล้วคอยรำยั่วเอาแป้งแก้วข้าเอ๋ยมาพัดหน้าเอาแป้งมาพัดหน้า รำท่าหงส์ทองมันลอยล่อง ล่องแล้วว่ายน้ำมา รำท่าเฮราเล่นน้ำแก้วข้าเอ๋ยสำราญนักเฮราเล่นน้ำเล่นน้ำสำราญนักรำท่าเฮราเล่นน้ำแก้วข้าเอ๋ยสำราญนักเล่นน้ำสำราญนัก รำท่าสิงโตมันเล่นหาง รำท่ากวางมันเดินดง นี่แหละท่ากวางมันเดินดง รำท่าพระสุริยวงศ์แก้วข้าเอ๋ยผู้ทรงศักดิ์พระสุริยวงศ์ริยวงศ์ผู้ทรงศักดิ์รำท่าพระสุริยวงศ์แก้วข้าเอ๋ยผู้ทรงศักดิ์ริยวงศ์ผู้ทรงศักดิ์ รำท่าช้างสานหว่านหญ้า แลดูน่ารัก รำท่าพระลักษณ์แผลงศรแก้วข้าเอ๋ยจอระลีพระลักษณ์แผลงศรแผลงศรจอระลีรำท่าพระลักษณ์แผลงศรแก้วข้าเอ๋ยจอระลีแผลงศรจอระลี รำท่ากินนรฟ้อนฝูง รำท่านกยูงมันฟ้อนหาง ขัดจางย่างนางรำแก้วเคยทั้งสองสีขัดจางย่างนางรำนางรำทั้งสองสีถาขัดจางย่างนางรำแก้วเคยทั้งสองสีนางรำทั้งสองสี สัตว์มือขึ้นให้เป็นวง แล้วคอยนั่งลงให้พอดี รำท่าสี่ซอสามสายแก้วเคยอย่าเพลงรำสี่ซอสามสายสามสายอย่าเพลงรำรำท่าสี่ซอสามสายแก้วเคยอย่าเพลงรำสามสายอย่าเพลงรำ รำท่ากระบี่มันตีท่า รำท่าจีนมาสาวสาย รำท่าชะนีร่ายไม้แก้วเฮยอยู่เฉยช้ำชะนีร่ายไม้ร่ายไม้อยู่เฉยช้ำรำท่าชะนีร่ายไม้แก้วเฮยอยู่เฉยช้ำร่ายไม้อยู่เฉยช้ำ รำเมขลาหล่อแก้ว หล่อแล้วชักลำนำ นี่แหละแบบรำแต่ก่อนแก้วเคยครูสอนมาแบบรำแต่ก่อนแต่ก่อนครูสอนมานี่แหละแบบรำแต่ก่อนแก้วเคยครูสอนมาแต่ก่อนครูสอนมา อ๋อแล้วว่าแบบรำแต่ก่อนครูสอนมา แล้วรำไปแล้วงามเฮ้อ